สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เคย ดูแลรักษานะครับ หรือว่าเปิดในส่วนของห้องเครื่องรถยนต์โดยตัวเองนะครับ วันนี้ก็จะมาในส่วนของการเปิดหม้อกรองอากาศนะครับ ของรถ โตโยต้าเวลอส เนื่องจาก เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ มีน้องอยู่หนึ่งท่านคอมเมนต์ ในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ ที่ทางผมเองลง การตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำไปเบื้องต้นนะครับ ทางน้องแจ้งว่าอยากให้ช่วยถ่ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเปิดหม้อกรองอากาศนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ 1 ให้เราดันลงนะครับ แล้วก็อีก 1 จุด ทีนี้ ก็ถือโอกาสถ่ายให้ชมเลยละกันนะครับ มันจะมีแกนอยู่นะครับ คือเห็นไหมครับ มันจะสอดเข้ามา รับกับตัวล็อกตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา ก็คือดันลงนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ดันออก นะครับ เมื่อเราดันออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราง้างขึ้นมาเลยตรงๆนะครับ ง้างตรงจุดนี้ขึ้นมา มันก็จะไปงัดกัน อาจจะทำให้ ตรงจุดนี้หักได้นะครับ ผมเจออยู่ใน รถกระบะนะครับ D-Max เวลา เอาไปล้างตรงในส่วนของคาแคร์นะครับ บางครั้ง ทาง น้องๆที่ล้างนะครับ เขาหวังดีก็ช่วยถอด แต่ว่าเป็นการถอดที่แบบงัดขึ้นมานะครับทำให้เขี้ยวตรงจุดนี้ แตกหัก ซึ่ง ถ้าผู้ที่ดูแลรถเองอยู่แล้วเนี่ยจะสังเกตได้ แต่ถ้าไม่ค่อยได้ตรวจเช็คผมบอกได้เลยว่า มีโอกาสหักนะครับ จุดนี้ต้องระวัง โอเค ทีนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนออกมานะครับ เห็นไหมครับ เราเลื่อนมาด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อให้เขาพ้น เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้มันยุบเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ยกขึ้น เพื่อนๆก็สามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ พอดีผมถ่ายมือเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆนะครับ พอเวลาเราดันมามันจะมาติดตรงส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรายกขึ้นเราก็ นำกรองออกมาได้เลย โอเค พอดีทางผมเองไม่มี เครื่องเป่านะครับก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันคงต้องเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ ระยะ 20,000 กิโล ก็ยังค่อนข้างสะอาดอยู่นะครับสำหรับไส้กรอง ทีนี้เมื่อสมมุติว่าเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำกรองใส่กลับเข้าไปที่เดิม ตอนที่เราใส่ให้ เพื่อนๆเช็คด้วยนะครับว่าขอบยางมันลงตรงร่องหรือเปล่านะครับ ให้ตรวจเช็คจริงๆคือเราแค่วางลงไปนะครับแค่วางลงไป มันก็จะลงตำแหน่งของเขาอยู่แล้วนะครับ อาจจะเอามือคอยขยับ ดูด้านในด้วย เมื่อวางลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็ ดันลงไปนะครับเพื่อนๆก็ดันลงไปได้เลย ในส่วนของตรงจุดนี้เราก็เสียบให้แกนมันเข้า นะครับ พอดี ถ่ายลำบากนิดนึง เราก็จัดการนำแกนเขานะครับดันเข้ามาเห็นไหมครับ ดันเข้ามาให้สุดนี่เลยนะครับ เราต้องดันเข้าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราวางค้ำเอาไว้เพื่อนๆนึกออกไหมครับค้ำเอาไว้แล้วเรามากดล็อกเนี่ย มันจะทำให้ ตัวล็อกจุดนี้มันหักได้นะครับ ทีนี้คือเขาดันเข้ามาแล้ว นะครับดันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝั่ง เมื่อดันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งโอเคถูกต้อง เราก็เอานิ้วนะครับ สำรวจว่ามันลงร่องของมันนะครับ เพื่อนๆก็ดันตัวเขี้ยวเหล็กนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ ในการทำงานจริงมันไม่ใช่แบบนี้นะครับพอดีตั้งใจถ่ายให้น้องๆได้เห็นชัดเจน โอเคนะครับจุดแรกนะครับแล้วเรามาดูจุดที่2นะครับจุดที่2ก็คือดันขึ้นมาเหมือนเดิม ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะครับ มันจะ แค่ต้องระวังในส่วนของตอนถอด นะครับแล้วก็ตอนใส่เข้าไป ตรงจุดนี้เท่านั้นเองนะครับ ตรงการถอดหม้อกรองเนี่ยผมจะเจอ ปัญหากรณีที่ ไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ ถอดออกมาแล้วเป่ากรองเนี่ยผมเจอว่าส่วนใหญ่ตรงจุดนี้ครับเขี้ยวมันจะหัก เวลาเราเอาไปล้างอัดฉีดเนี่ยนะครับต้องระวัง เพราะว่า น้องๆที่ล้างรถเขาก็อาจจะ ไม่ได้ระวังเหมือนเจ้าของรถนะครับ ก็ เป็นการถอดแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าน้องๆมือใหม่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยถอด เลยบอกให้ทางผมช่วยถ่ายให้หน่อยหนึ่งโอเคนะครับสำหรับวันนี้